เมืองแม่แห่งนี้มันช่างงามตา อุดมสมบูรณ์ธรรมชาติธาราอยากเจอหลายชนเผ่าให้คุณรีบมา
เผ็ด ไม่ว่าร้องไห้ไปด้วย เผ็ดมากเลย สวัสดีค่ะลูกพีช Channel นะคะ วันนี้พีชอยู่ที่บ้านของพี่สาวนะคะ จะมาทำน้ำพริกคั่วกะเหรี่ยงนะคะนี่พีชซื้อปลาแห้งมาละแผ่นใหญ่ๆนะคะ ก็เดี๋ยวมาทำน้ำพริกคั่วกัน ไม่รู้ว่าสูตรของพี่สาวเป็นแบบไหนนะคะ พอดีพี่สาวเป็นคนกะเหรี่ยงขาวนะคะ เดินออกมาพอดีเลย มาที่บ้านของพี่สาวนะคะ คือพี่หน่อย พี่หน่อยเอง พี่หน่อยนะคะ ที่ออกคลิปกับพีชเดี๋ยวเราจะไปทำน้ำพริกคั่วกันนะคะ <coughs> น้ำพริกคั่วกะเหรี่ยงนี้น่าจะไม่ใส่ถั่วเน่านะคะ <coughs> ปลาแห้ง เดี๋ยวจะไปทำในห้องครัวนะคะ เดี๋ยวไปดูวิธีทำกันว่าน้ำพริกของน้ำพริกคั่วของกะเหรี่ยงเป็นแบบไหนไปค่ะ ค่ะ ตอนนี้ก็จะมาทำน้ำพริกกะเหรี่ยงกับอีกแกงหนึ่งแกงผักฮีนะคะ เป็นกับข้าวของคนไทยใหญ่ อันนี้ใช่ไหมคะพี่หน่อยพริกกะเหรี่ยง
อืมใช่ใช่เผ็ดมาก
เผ็ดมาก กลิ่นพริกลอยเลยค่ะ อันนี้พี่หน่อยเอาที่บ้านมาเหรอคะ
ใช่พริกบ้านตัวเองแหละเก็บเองตากเอง
เก็บเก็บเองตักเองพริกกะเหรี่ยงของแท้เพราะว่ากะเหรี่ยงเป็นคนเก็บ <laughs> ใช่ไหม
เออ
เพราะพี่หน่อยเป็นกะเหรี่ยงพี่หน่อยเก็บพริก นี่ไงผักฮี เดี๋ยวที่จะแกงผักฮีอีกอย่างนะผักฮีนี่ภาษาไทยเรียกอะไร
ผักเออไม่รู้อะผักเลือดนะคะ
ผักเลือดผักเลือดเหรอน่าจะใช่นะคะ ไหนวันนี้มาทำเมนูบ้านพี่หน่อย แล้วก็ พี่หน่อยก็ไปทำบ้านน้องบ้างเนาะ
ใช่
ค่ะ เปลี่ยนกันเปลี่ยนกัน
ไม่มี
เดี๋ยวต้องสับปลา นี่นะคะ จะทำเป็นน้ำพริกคั่วของคนกะเหรี่ยง ของคนกะเหรี่ยงนี่ไม่ใส่ถั่วเน่าใช่ไหมคะพี่หน่อย
ไม่ใส่ไม่ใส่
ใส่อะไรบ้างอะคะ
มีพริกมีหอม
พริกแล้วก็หอม
อืมตะไคร้แค่นั้นแหละปลา
ตะไคร้ อ๋อใส่ตะไคร้ด้วยเหรอพี่หน่อย
ใส่ถ้าอยากถ้าอยากใส่ก็ได้แต่อร่อยดี
นี่ ค่ะ อร่อยใช่ไหมคะโอ้แปลกดีอะค่ะ ต้องลองดูนะคะว่าหน้าตาจะออกมาเป็นแบบไหน อันนี้ให้น้องทำอะไรบ้างเนี่ยพี่หน่อย ให้น้องช่วยทำอะไรบ้างตอนนี้
อืมเด็ดผักนี้ก่อนก็ได้
ปลานี่ต้องสับใช่ไหมคะ
ใช่ต้องแล่เป็นเป็นเส้นเส้น
ต้องแร่ไม่ต้องเรียกว่าแร่มันเป็นปลาแห้ง
อ๋อต้องแล่เนื้อออกไง
อ๋อ ต้องแร่เนื้อนะเป็นปลาแห้ง
เราต้องแล่เนื้อปลาแล้วก็หั่นเป็นชิ้นชิ้นแล้วก็ทอด
น้องอยากไปเที่ยวบ้านพี่หน่อยมากเลยอะ อยู่ที่ไหนนะคะพี่หน่อย
อยู่แม่เสลียงนั่นแหละ
แม่เสลียง ช่วงนี้เขาทำอะไรกันอยู่อะคะ
ช่วงนี้ก็ฟันไล่
ฟันไร่
ใช่
ปลูกข้าวเหรอคะ
ใช่กำลังจะกำลังปลูกข้าว
ต้องมีโอกาสไปเที่ยวบ้านพี่หน่อยละ อันนี้แกง อันนี้พี่จะแกงแบบไทยใหญ่นะคะ แกงแบบคนไทยใหญ่
ไทยใหญ่
ไทยใหญ่เนาะ
หนึ่งแล้วก็กะเหรี่ยงหนึ่ง
อืม แล้วก็กะเหรี่ยง วันนี้มีเมนูไทยใหญ่หนึ่งกับกะเหรี่ยงหนึ่งนะคะ โอ้ เป็นเหมือนพีชเลยอะ ลูกครึ่งกะเหรี่ยงไทยใหญ่ พี่หน่อยจะหุงข้าวก่อน ค่ะตอนนี้พี่หน่อยก็กำลัง แร่เนื้อปลาเหรอคะพี่หน่อย มันต้องเอาก้างออกใช่ไหมคะ
<laughs> ใช่ใช่ แล้วค่อยอันนี้แยกเอา เออ
น้องว่าแปลกดีนะพี่กะเหรี่ยงเขาใส่ตะไคร้ด้วยเนาะพี่หน่อย
อืมมันหอมดี
แต่ว่าไม่ใส่ มันหอมดีใช่ค่ะแล้วก็ใส่หอมแดงใช่ไหมคะ
น้ำพริกสมุนไพร
น้ำพริกสมุนไพร
ใช่
เพราะว่าคนกะเหรี่ยงเขาชอบกินแบบสมุนไพร
อืม หรือยิ่งมีช่วงพาอินหรือนี่ยิ่งอร่อย
ช่วงอะไรนะคะ
ช่วงหน้าหน้าฝนหน้า
อืม ทำไมวันนี้พี่หน่อยใส่ชุดสวยจัง <laughs> ชุด
ไปข้างนอกมา
ลาย เออชุดลายดอกสวยมาก
ไปจ่ายตังกอพอมา
โอ้สวยอะ
อืม
พี่หน่อยแล่แล้วก็พี่หน่อยจะทำแบบไหนคะผ่าเป็นชิ้นๆเหรอ
ก็หั่นหั่นหั่นเป็นชิ้นชิ้นเดี๋ยวกระดูกมันแล้วก็
อ๋อ ทอดต่างหาก
ไปทอดกรอบ
ทอดต่างหากใช่ไหมคะ
ใช่ไม่งั้นเคี้ยวไม่ไหวหรอกไง
ไม่งั้นเคี้ยวไม่ไหว
กลับมาทุกวันอ่ะ
เออมันหอมดีอะพี่หน่อยพริกกะเหรี่ยงพี่หน่อยอะ
อืมมันหอมเพราะว่ามันเป็นพริกอันเนี้ยพริกอินทรีย์
พริกอินทรีย์
ไม่ได้เป็นพริกสวนนะมันเป็นพริกไร่ที่เราปลูกตามฤดูอะ ตามป่าตามไร่
อ๋อ อ๋อที่มาของคำว่าพริกกะเหรี่ยงใช่ไหมคะ
อืม
เป็นพริกที่ปลูกตามป่าตามไร่นะคะไม่ได้ปลูกตามอะไรนะคะพี่หน่อย
ไม่ปลูกไม่ปลูกเป็นสวนนะใช่
ไม่ได้ปลูกตามสวนอ๋อ เผ็ดไหมพี่หน่อยเผ็ดมากใช่ไหมคะ
เผ็ดมาก
เผ็ดมาก ที่มาของคำว่าพริกกะเหรี่ยงว่าเผ็ดมาก อันนี้พี่จะตำเป็นเครื่องแกงของผักผักผักฮีเนาะ
อืมช่วยกันทำสองเมนู
จะบอกผักเฮือด เออสองเมนูอ่ะจะพูดผักเฮือดอะผักฮี โอเค
ออกแค่ฤดูนี้อะมั้งค่ะเพื่อน
ค่ะใช่มันออกตามฤดู
พี่น้องชอบกินแบบนี้นะแบบให้มันมีเนื้อได้เคี้ยวอ่ะ
อ๋อนี่ใช่ไหมคะต้องหั่นแบบนี้ใช่ไหมคะ
ใช่
พอดีคำเหรอคะพี่หน่อย
ใช่ มันถึงจะอร่อย จะได้กินเนื้อหนึบหนึบหนึบ
อืม
ว่าถ้าตามเละอะมันไม่ได้กินอันนี้
ค่ะ
อันนี้สไตล์แบบชอบเคี้ยวเพลินๆอืม
เคี้ยวเพลินๆน้ำพริกกะเหรี่ยง น้ำพริกคั่วกะเหรี่ยง
ใช่
แล้วก้างนี่เราก็ต่างหากเหรอคะพี่หน่อย
ใช่ทอดทอดแยกแล้วค่อยตำละเอียดแยกอ่ะ
อ๋อ นี่แล้วนะคะ
อันนี้ใส่อะไรเข้าไปแล้วเนี่ย
น้ำมันค่ะ
ใส่แล้วเหรอ
ใช่ <coughs> เสร็จแล้วก็คั่วเครื่อง
เออที่ตำไว้เมื่อกี้
ใช่ค่ะ
มีอะไรบ้างนะเมื่อกี้
เมื่อกี้มีอ่าถั่วเน่าแล้วก็หอมแดงพริกแห้งขมิ้น
ผง
สว่างไหมคะพี่หน่อย
สว่าง
ต้องส่องไฟไหม
ไม่
อ่า
มันมีเงาเขาเรียก
อุ๊
ใส่เนื้อเข้าไป เนื้อขนาดเท่าไหร่เอา
แค่นี้ก็พอแล้ว ไม่ต้องใส่
เอากะเอาที่ชอบใช่ไหม
ใช่ เราเน้นผักเนาะ
อันนี้ผัก
เน้นผัก
สีหน้า
หอมเครื่องแกงมาก
หอม คั่วให้จน คั่วให้
หมูมันสุก
หมูขมิ้นเหลืองมาก
เออใช่ขมิ้นบ้านพี่หน่อยเหลืองมากเลยอ่ะ
เข้มข้นมากขมิ้นธรรมชาตินะ
อ๋อนี่พี่หน่อยเป็นป่าขมิ้นเองเหรอ
ใช่
เพราะว่าทำไมธรรมชาติเหลืองมาก
หอมมาก ไฟต้องประมาณไหนพี่
ค่ะ
ไฟต้องกลางๆใช่ไหม
ใช่ค่ะกลาง
อ่าแล้วก็อะไรต่อ
ๆใส่ผักลวกลงไป
พี่ไม่เคยแกงอันเนี้ย
จริงเหรอ
แกงอาหารไตไม่เป็น
น้องเนี่ยสุดยอดทำกับข้าวอร่อยทุกอย่าง
แฟนพี่บอกว่า
บอกว่า
ไม่อร่อย ทำแกงไตไม่อร่อย
จริงเหรอ เอาจริงเหรอ
ท้อมากเลย
ทำกับข้าวไตไม่เป็นหรือว่าทุกอย่างที่ไม่เป็น
คือแทบทุกอย่างเลยแหละคือทำเป็นแต่ไม่อร่อยไง
แต่ว่าน้ำ น้ำ อ๋อแต่น้ำพริกเนี่ยอร่อยนะ
น้ำพริกนี่ทำเองอันนี้อยู่มาตั้งแต่เด็กนะ
ก็เลยทำอร่อย
เรามันถนัดของทำของเรา
อืม อ๋อถนัดทำไอของทางเราใช่ไหม
ใช่
แต่ของเขาไม่ถนัด
แต่อาหารไตเขาจะเน้นนะ ผักพืชผักสวนครัวเยอะ
ใช่ค่ะอาหารไทยใหญ่เนาะเขาเน้นจริง
เน้นผักอืมผักปลูกรอบบ้านอันนี้ก็ ต้นผักฮีนี่ก็เขาก็ปลูกกันเองนะ
ๆอ๋อนี่ไปเก็บมาเอง
ใช่
มันสดมากอะพี่หน่อย
อืมใช่น้ำประมาณเท่าไหร่
ประมาณแค่ขลุกขลิกไม่ต้องเยอะมาก
เอาให้มันพอ
ท่วมผักนิดหน่อย
อืม
อืม
จากนั้นก็ จากนั้นก็ หลีเออไม่ใช่เลย
เร่งไฟ
เร่งไฟ
นิดนึง แล้วเดี๋ยวก็ค่อยปรุง
<laughs> เร่งไฟอ่ะแล้วก็
ก็ไม่ต้องปรุงเยอะโอ้ไม่ต้องปรุงเยอะแค่
โอ้
ผงชูรสเกลือก็พอ
อ่ะ
กินไตๆอ่ะเนาะเขาไม่ค่อยเน้นเครื่องปรุงรสดีอะไรเยอะ
อ่ะใช่ใช่ ใช่
ค่ะ
โอ้ไตไทยไตไตกะเหรี่ยงเขานี่คือในบ้านถ้ามีเขาเรียกว่าอะไรนะชูรสเกลือกะปิ
ก็อยู่ได้
อยู่ได้แล้ว
อืมใช่
โอเคแล้วก็ยังไงต่อ
โอเคเดี๋ยวรอให้มันสุกก็ได้
ปิดฝาเลย
ค่ะ ฝาอันนี้ โอเค น้ำตาจะไหลแล้วพี่หน่อย จะร้องไห้แล้วอะ หอมทำน้องร้องไห้ <laughs> ไม่มีใครทำให้น้องเสียน้ำตาได้เท่าหอมแดงเลยอะพี่หน่อย แสบตาเลย เอากี่หัวล่ะคะ
เอาสักห้าห้าหกหัว
ห้าหกหัว อันนี้ซอยไปประมาณเกือบห้าหัวแล้วเนี่ย
พอแล้วมั้ง
พอแล้วเหรอ
อืม
พอแล้วใช่ไหมคะ
ใช่
น้ำตาจะไหล แล้วก็ทำยังไงต่อคะพี่หน่อย
อันนี้เดี๋ยวเราก็ทิ้งไว้แบบนี้แหละเดี๋ยวเราก็จะมาคั่วให้มันกรอบๆอืม
เอาคั่วให้กรอบๆก่อนเสร็จแล้วก็
แล้วก็แล้วก็คั่วปลา
อ๋อ แล้วตะไคร้ล่ะคะ
ตะไคร้ก็ตำพร้อมกับปลา
อ๋อ มันเป็นอย่างนี้เองนะพริกกะเหรี่ยง โอเค ได้จะไหลพริกนี้พอไหมคะ
พี่ไว้พอไหมโอ้
พี่หน่อยน้อยไปไหม
อีกนิดนึง
อีกนิดนึงใช่ไหมคะ
ใช่ โหพี่ว่าเป็นกิโลเลยนะ
เออใช่ ไม่ต้องได้ซื้อเลยอะพี่หน่อย่
ใช โอ้แต่กว่าจะได้หนึ่งกิโลนี่ไม่ใช่ง่ายๆเลยนะ
เหรอคะ พี่หน่อยปลูกยากเหรอคะพี่หน่อย
ไม่ไม่ปลูกยากก็ปลูกพร้อมข้าวไง
อ๋อ
พร้อมข้าวไร่
หอมเข้าได้ แต่ว่าพริกพี่หอมจริงๆ
อืม
มันหอมแบบ
หอมฉุนนะ
เออใช่หอมฉุนอะ
เผ็ดมากเดี๋ยวไม่เชื่อเดี๋ยวลองกินดู
ค่ะ
พี่กินไม่กล้ากินเยอะนะยิ่งเป็นกระเพาะ
แต่น้องอะน้องชอบกินเผ็ดมาก
แต่พี่น้องนี่กินเผ็ดมาก
อืม
เผ็ดอันนี้พริกกะเหรี่ยงนี่คืออะไรนะถ้าอยากให้กรอบนานเราต้องแช่ไว้ช่องเก็บผัก
อ๋อเหรอคะ
ช่องฟิตเก็บผัก
อ๋อ
มันจะเก็บได้
เก็บถ้าแบบถ้าแบบนี้เก็บได้เป็นปีไหมพี่หน่อย
อ่าเป็นปีๆเลยมันไม่ขึ้นรานะ
อ๋อ
อืม
โอ้พริกแห้ง
อืม
สุกแล้วค่ะพี่หน่อย
เดือดแล้ว
ใช่ เดี๋ยวเราก็จะปรุงรส ผงชูรสกับแค่เกลือนะคะ
อ่า ใส่ถั่วเน่าไหม
ใส่แล้วค่ะเมื่อกี้ที่เราคั่วลงไป
อ๋อคือตามด้วยกันแล้วเหรอ
ใช่ค่ะตำคั่วไปแล้วหอมไหมพี่หน่อย
อ๋อ
เออน้องว่าหอม
พี่ทำไม่เป็นนะเนี่ยแกงหัวเฮือด
จริงเหรอคะ นี่แหละ
ต้อง
ต้องอยู่กับน้องไม่อดตาย <laughs> อยู่กับน้องไม่อดตาย
แล้วก็อะไรต่อ เกลือ อืม
เดี๋ยวถ้าไม่เค็มค่อยปรุงเพิ่มนะคะ หอมมาก ลอยไปถึงนอกจอแล้ว อร่อยอ่ะพี่หน่อย น่าจะได้แล้ว
อืม
โอเค
โอเค
ค่ะ ต่อไปน้ำพริกคั่ว
โอเค นี่เราก็พักเราได้แล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะ ค่ะตอนนี้ก็จะมาทำน้ำพริกคั่ว กะเหรี่ยงนะคะพี่หน่อย
ใช่
ต้องคั่วหอมแดงให้สุกก่อนนะคะ
ใช่ อ่ะ
ต้องรอน้ำมันเดือด ปลานี่เราคั่วทีหลังใช่ไหมคะพี่หน่อย
ใช่เพราะปลาเหม็นไง
อ๋อ
อ๋อใส่เลยพี่
ใส่เลยเนาะ
อ่ะ คั่วเรื่อยๆคั่วตลอดนะ
ค่ะอ๋อเราต้องคนตลอด อ๋อมันจะอะไรนะคะ
มันเหมือนแบบมันอันนี้หอมมันรสชาติหวานไง
อ๋อ
ใช่ป่ะมันกินเผ็ดแล้วกินนี้มันก็อร่อย
นี่ขนาดทำกับข้าวไม่เป็นพี่หน่อยยังรู้อ่ะ
<laughs>
ไม่จริงมากทำกับข้าวไม่เป็น
อ่ายกเว้นอาหารไทย
อ๋อยังเป็นอาหารไทยใหญ่
ใช่ ถูกไหม คั่ว มีผลไหมปลา ปลาที่หั่นแล้วอ่ะอย่างนี้ เดี๋ยวรอให้คั่วหอมเสร็จแล้วเราก็จะคั่วปลาต่อ
มันก็ ค่ะ โอ้พริกก็สีแดงสด
อันนี้ใช่ไหม อืม
อ๋อต้องพักมันไว้
สดมาก แดงสด
อืม
รับประกันความเผ็ด
จากพริกกะเหรี่ยงค่ะ
นี่
ตำกระเทียม
ตำประมาณไหน
ก็เอาจนละเอียดนะคะ ต้องละเอียดมาก
ครกนี้แบบนานมาก
ครกแบบในตำนานใช่ไหมพี่หน่อย
หกเจ็ดปีแล้วเนี่ย
เจ็ดปีแล้วเหรอ
อ่า
มันก็ยังอยู่ดีอยู่เลยอะ
ใช่
สากพี่หน่อยนี่จะขนาด น้องชอบโดนแซวเรื่องตำน้ำพริกดังอะพี่หน่อย
เอาจริงเหรอ
ตำจริงตำครกดังอย่างเงี้ย ในช่องพี่แน่น้องชอบโดนแซวอะ สาวกะเหรี่ยงนี่ตำน้ำพริกเสียงดังฟังชัด น่ากินน่ากิน <laughs> น้องชอบโดนแซวเรื่องเนี้ย
ตำไปเรื่อย
ตำจนเท่าไหร่คะพี่หน่อย
ๆตำจนหยาบๆอ่ะ
หยาบหยาบ
ไม่ต้องละเอียดนะ
อันนี้เราจะคั่วตอนไหนคะ
เดี๋ยวคั่วหลังเอ่ออันนี้เนี่ยกระเทียมเสร็จแล้วเราเอ่อหอมเสร็จแล้วเราก็คั่วกระเทียม
หอมแดงอ๋อ โอเคค่ะ
เสร็จแล้วเราก็คั่วปลา
อ๋อ
แล้วก็คั่วด้วยพริก จากนั้นเราก็มา ตำ ด้วยกัน
ค่ะ
อืม
ตอนนี้คั่วอะไรคะพี่หน่อย
กระเทียม
กระเทียมใช่ไหมคะ เราจะเจียวจนประมาณไหนคะ
เจียวจนเหลืองๆ
เหลืองๆ
กรอบๆหอมๆอืม
อืม กลิ่นหอมลอยขึ้นมาเลย ที่เราตำเมื่อกี้เนาะ
ใช่ กระทะนี่ยี่สิบกว่าปีแล้วเนี่ย
กระทะอันนี้เหรอคะ
กระทะเนี่ย
ในบ้านพี่หน่อยมีแต่ของขลังๆนะเนี่ย
ขลัง
<laughs> อะไรก็มี
ๆไม่มีใหม่ๆเลยเหรอ
อัน ไม่มีใหม่ๆโอ้ยมันขลังดีอะไรที่มันเก่าๆนานๆนั่นแหละดีค่ะพี่หน่อย
ใช่ก็เราก็ทอดไก่ก็หม้อกระทะนี้ไงเนี่ย
ค่ะ ใช่ตอนที่เมื่อก่อนเราทอดไก่ขายด้วยกันเนาะพี่หน่อยเนาะ
ใช่
ลำบากมากเลยอะชีวิตของเรา <laughs> แต่ว่าแต่ว่าภูมิใจแหละเราเป็นคนขยันเนี่ยค่ะพี่หน่อย เนาะ
ทอดไก่ขาย
น้องก็ยังน้องก็ยังงงกับตัวเองว่าน้องเป็นคนขยันได้มากขนาดนี้เลยเหรอ จริงนะพี่หน่อยคือกี่โมงอะที่เรามาทอดไก่ด้วยกันไปซื้อไก่
หกโมง
หกโมงเช้าแล้ว
เจ็ดโมง
ใช่ก่อนหน้านั้นเราก็ไปซื้อไก่อีกเนาะ
อืม
ค่ะ คือเมื่อก่อนนี้พีทมาทอดไก่ขายกับพี่หน่อยนะคะคือหน้าหน้ามันหน้าดำมากเลยไปขายไก่กว่าจะได้เงินแต่ละบาท ไม่ใช่เรื่องเล่นๆเลย <laughs> ก็จะได้เงินแต่ละบาทนี่ยากลำบากมากนะคะ
เหนื่อยมาก
ใช่เพราะว่าเราต้นทุนเราไม่มีอะเนาะพี่หน่อยเราก็ต้องทำใช่ค่ะ
ใช่
ที่กว่าพี่จะมีวันนี้พี่ก็ เคยลำบากมาก่อนแต่ขยันไงอาศัยเป็นคนขยันค่ะ <laughs> เจอคนขยันแบบพี่หน่อยด้วยอะ แล้วก็เลยกลายเป็นคนขยันด้วยเลย เมื่อก่อนเป็นเด็กพาร์ทไทม์ด้วยนะคะอยู่กับพี่หน่อย สองคน ลำบากกว่านี้อีก
อ่าได้ละ
โอ้ยหอมอ่ะ
ได้แล้วนะดูสีสี
ได้แล้วใช่ไหมคะ
ดูสีเออเหลืองเหลืองนี่แหละ
อืม
ไม่เอาเหมือนเมื่อกี้
โอเค เมื่อกี้ลืมดูอ่าหอมแดงนะคะก็
ดูสภาพยัง
เกรียมนิดหน่อยนะคะ
แต่ว่าไม่ถึงกับขมนะ
ไม่ถึงกับขมก็ได้อยู่ โอ้ <laughs> ไม่ถึงกับขมแต่ว่าเกรียมเลย <laughs> ลืมดู
แต่อร่อย
มัวแต่ตำกระเทียมนะคะโอ้หอม
อันนี้เหลืองๆแล้วก็จะทอดปลา
โอเคเสร็จแล้วก็เดี๋ยวทอดอะไรต่อคะพี่หน่อย โอเคค่ะ
เนาะ
คั่วปลาคั่วจนกรอบไหมคะพี่หน่อย
ทอดจนกรอบๆเหลืองๆกรอบๆแล้วเราก็มาตามเข้าด้วยกันอีกที
อืมโอเคค่ะเดี๋ยวรอคั่วกรอบรอปลากรอบเสร็จแล้วเราก็จะเอากระเทียมหอมแดง
เรา ใช่มาตามด้วยกัน
ค่ะ ค่ะแล้วตะไคร้ล่ะคะ
ตะไคร้แล้วก็ซอยแยกอ่ะ
ซอยแยกใส่ไปเนาะค่ะ
ใช่
ได้แล้วเหรอคะ
อืม
โอ้หอมมากเลยค่ะ
เราจะตามแล้วอืม
เนื้อปลาก็ประมาณเหลืองๆใช่ไหมคะพี่หน่อย
อืมใช่ ใกล้ๆเลยเนี่ย เหลือง เคี้ยวอร่อย
เคี้ยวอร่อย หอม แล้วก็เดี๋ยวเราจะตำพริกกับ
ใช่ใช่
ตะไคร้ ค่ะแล้วก็คั่วพร้อมกันหมดเลย
ใช่
ค่ะ
นะใส่หมดนี่กินไม่ไหวมั้ง
เผ็ดมากเลยเหรอคะพี่หน่อย
อืมใช่เผ็ดมากอันนี้พี่พูดจริง แค่นี้พอแล้วนะ
โอเคค่ะ
กินไม่หมดหรอกเนี่ย เอาไฟอ่อนๆอืมเดี๋ยวพริกไหม้
ต้องตั้งไฟอ่อน แล้วก็ใส่อะไรต่อคะพี่หน่อย
อืม เดี๋ยวเราก็คั่วจน โอ้ดูดูสีพริก <laughs> แดงมาก
โอ้ กลัวจะกินไม่ไหวอะ
อืมนะ พี่กลัวมันเผ็ดมากเลยนะพริกเนี่ย
ค่ะ
ว่ากิโลหนึ่งถ้าไม่ได้ทำน้ำพริกบ่อยอ่ะกินได้เป็นปี
หมายถึงพริกเหรอคะ
มันเผ็ดไงกินทีละนิดทีละนิด
อ๋อ อืมกลิ่นฉุนมากเลยอะ
เดี๋ยวจะจำมาเนี่ย
เดี๋ยวจะจามแล้วค่ะ
ใส่น้ำใส่น้ำปลาลงไปก่อน อ่าดูนะ โอเค โอ้โหกลิ่น กลิ่นแรงมาก
กลิ่นแรงมาก น้ำพริกคั่วกะเหรี่ยงนะคะ
เอ้ย
อุ้ย
เอ้ย ถ้าจับหน่อย ใส่หอมแดงเลย
หอมแดงต่อ
ใส่หอมกระเทียม มาเลย เอามา ว่าเดี๋ยวกลิ่นอันนี้มันเริ่มมาแล้ว
อ๋อ
พี่ดับไฟก่อนนะเพราะว่าพวกนี้มันสุกหมดแล้ว
ค่ะ โอ้ยน่ากินนะคะพี่หน่อย มันหอมตะไคร้ด้วยเนาะพี่หน่อย
อืม
ค่ะ โอเค เดี๋ยวก็อันนี้ก็กินได้เลยเนาะเสร็จแล้วก็กินได้เลย
ใช่ ยังยังเรายังไม่ปรุงเลยนะ
อ๋อต้องปรุงอ๋ออ๋อใส่เกลือผงชูรส
ใช่
ค่ะ
สองอย่าง สองอย่างเอง
น่ากินมากเดี๋ยวกินข้าวกันเนาะพี่หน่อย
อืม
แล้วก็แกงผักฮีอีกอย่างหนึงนะคะ ผักเฮือดเหรอผักฮี น่ากินน่ากินค่ะ อันนี้อะไรคะ
เกลือ
อ๋อพี่นึกว่าน้องนึกว่าผงชูรสอ่ะพี่หน่อย
บอกว่า
ตกใจเลยอ่ะ
กินนี่ผมร่วงหมดพอดี
ผมร่วง อันนี้ผงชูรสของจริง <laughs> กี่ช้อน อืมโอเค
อืมใส่ช้อน
อ๋อโอเค
ช้อนนิด
ผมร่วงแน่นอน
ช้อนนิด
เผ็ด เนื้อร้องไห้ไปด้วย ดึกมากเลยเนาะมาเราทานตั้งแต่ห้าโมงอ่ะ <laughs> กว่าจะได้กินข้าวค่ะ
มันมีสองอย่างไง
ต้องมาชิม
ลองชิมดูสิ
อ่ะพี่หน่อยตักก่อนเลยค่ะ น้ำตายัง อะไรไหลเลยอะเผ็ดมากแต่ถ้าใส่หมดโคกนี่จะเผ็ดมากกว่านี้เลย
ใช่โอ้กินไม่ได้แล้วมันใส่หมดอ่ะมันเผ็ดมากจริง
ค่ะ ใช่ โอ้
อร่อย
แขกจะมา
ขอบคุณค่ะ อะไรเลย
อ่ะพี่หน่อยชิมค่ะ
อืมอร่อยชัวร์ อืม
อืม อร่อยพอดี กรอบๆนะคะอืม
อืม ถ้า
พริกคั่วกะเหรี่ยง
ถ้าใส่พริกเยอะอีกนะไม่ไหวละ
ใช่แต่ว่าอร่อยหอม
เผ็ดมากอะ
อ่ะแกงผัดเผ็ด
ผัดเอ่ะ ได้กิน
อร่อย
หนึ่งปีได้กินครั้งหนึ่ง
หนึ่งไปได้กินครั้งหนึ่งเพราะว่าปีหนึ่งออกครั้งหนึ่ง
อืม ใช่
ค่ะ
ได้กินเฉพาะตามฤดู
อร่อย ค่ะเดี๋ยวเราก็เดี๋ยวพี่ก็จะกินข้าวกับพี่หน่อยนะคะก็วันนี้ก็มาฝากท้องกับพี่หน่อยเนาะหนึ่งวัน อยากกินน้ำพริกคั่วกะเหรี่ยงนะคะ เดี๋ยวพี่หน่อยก็จะไปกิน
ลองมาทำดู
พี่หน่อยจะไปกินข้าวบ้านน้องวันไหนคะ เดี๋ยวเราไปทำเมนูแปลกๆกันเนาะ
เป็นพรุ่งนี้มะรืนนี้
มะรืนนี้ได้ค่ะเราไปกินข้าวบ้านพี่แล้วเดี๋ยวเราไปทำเมนูอร่อยๆกัน
อ่ะ
ค่ะพี่ก็
เผ็ดแล้วนะ
ฮะเผ็ด
เผ็ด
แล้วก็เผ็ดกินน้ำหลายรอบไปเนี่ย เผ็ดจริงๆพริกกะเหรี่ยงนี้ต้องยอมรับว่าเผ็ดมาก
อืม
ค่ะวันนี้พี่ก็จะปิดคลิปเพียงเท่านี้นะคะใครชอบคลิปนี้นะคะก็ฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์ นะคะเป็นกำลังใจให้ลูกพีช Channel นานๆวันนี้ต้องขอบคุณพี่หน่อยนะคะแล้วก็ขอบคุณพี่ๆ เอฟ ซี ทุกคนด้วยค่ะขอบคุณค่ะ
อ่า
กินข้าวก่อนนะคะ
กะเรียงขาวออมีโซเปอร์แล้วกะเรียงแดงลา ปะโอมังกาลาเดียโอ มูเซอโด